รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลงพื้นที่ตรวจ เยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจนะครับคนที่ประสบอุทกภัยและมอบนโยบายฟื้นฟูระบบสุขภาพนะครับผม เมื่อวานนี้ครับนายพัฒนาพร้อมพัฒน์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับลงพื้นที่จังหวัดสตูลเพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยและการบินนะครับขออภัยครับการให้บริการสาธารณสุขโดยเริ่มตรวจเยี่ยมที่โรงพยาบาลสตูลในช่วงเช้าพร้อมมอบนโยบายและให้กำลังใจบุคลากรก่อนเดินทางต่อไปอย่างโรงพยาบาลท่าแพเพื่อตรวจเยี่ยมงานมิ มินิธัญญาลักษณ์ Intermediate Care นะครับและ Wellness Center โดยช่วงบ่ายได้ตรวจเยี่ยมที่โรงพยาบาลละงูและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเขาขาวพร้อมมอบถุงยังชีพให้ประชาชนโดยที่อสมและเจ้าหน้าที่ผู้ประสบภัยพร้อมรับฟังปัญหาในพื้นที่รัฐมนตรีเน้นย้ำการฟื้นฟูระบบสาธารณสุขหลังน้ำท่วมการป้องกันความเสียหายในระยะยาวและการดูแลสุขภาพกายใจของประชาชนครับเพื่อให้หน่วยบริการกลับมาดำเนินงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพโดยเร็วที่สุดครับ